พบกันในวันนี้เนี่ยแป๊บๆเราก็มาเจอกันสิ้นปีแล้วนะคะ แป๊บๆนี่เดี๋ยวก็จะเข้าปีใหม่ศักราชใหม่เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือถ้าเป็นปีนักษัตรก็คือปีมะเสงที่เรียกว่าปีเป็นแบบงูเล็กเนี่ยนะคะ ปีนี้เนี่ยเราก็ว่าการเมืองมันก็ยุ่งพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ดูเหมือนว่าปีหน้าจะยุ่งกว่าหรือไม่ จากที่เราได้เห็นการที่อดีตนายกทักษิณพูดถึงพรรคร่วมรัฐบาลที่ดูเหมือนว่าจะใช้คำรุนแรง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในสภาที่เราได้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยหักมติวิปรัฐบาล เกี่ยวกับกรณีเรื่องของพรบประชามติ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่า เอ๊ะ ปีหน้านี้จะอยู่กันไหวหรือเปล่า แต่อดีตนายกทักษิณก็ไปพูดที่เวทีเชียงใหม่ว่า ไม่มียุบสภา อยู่ครบเทอม ก็แค่ลิ้นกับฟัน อ่า สมมุติว่าเป็นตามที่อดีตนายกทักษิณพูด แต่เรื่องอื่นๆ ปัจจัยอื่นๆ เช่น ม็อบนี่ก็เตรียมรออยู่นะคะ เกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เอ่ย เรื่องของคดีความต่างๆ ชั้น สิบสี่ เอ่ย เหล่านี้จะส่งผลอย่างไรกับรัฐบาลหรือไม่ เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับ
แหมเห็นผู้ที่แบบทำนายทายทักเนี่ย เขาบอกเลยว่าปีหน้านี่ยุ่งมากเลยนะคะ คุณเผด็จคะ คุณเผด็จคิดว่าปีหน้ายุ่งไหมคะ
มันไม่เคยไม่ยุ่งมาตั้งไหนนะ <laughs> ตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบยี่สิบปีแล้วนะ ตั้งแต่คุณทักษิณอยู่ไปสิบเจ็ดปีการเมืองมันก็ไม่ได้ไม่มันก็ยุ่งของมันมาตลอดโดยอัตโนมัติ ปัญหาความยุ่งยากของของการเมืองไทยเนี่ย มันเรื่องมาจากการ แย่งอำนาจ เพื่อไปรวมเพราะเ, อเงินเนี่ยมันไปรวมศูนย์อยู่ที่สำนักงบประมาณ แล้วก็รัฐบาลเป็นผู้ใช้ การสร้างโปรเจกต์โครงการใหม่ๆก็เกิดจากรัฐบาล รัฐบาลเป็นคนหาเงินเป็นคน ออกกฎหมาย หางานทำ จ่ายตังค์ให้ดูแลการจัดจ้าง ทุกอย่างมันกลายเป็นรัฐบาลหมด เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเงินจำนวนซะว่าสมมติว่าเราปีนี้ก็จะเราอยู่กันที่ประมาณสาม สามล้านกว่าสาม สามล้านล้าน ถ้ามันจะรวมไป ถ้าจะรวมกันไปจนถึงอ่า สี่ปีต่ออายุรัฐบาลหนึ่งครั้ง มันก็เป็นสิบล้านล้านนะ
อืม
สิบกว่าล้านล้านเพราะฉะนั้น
สิบกว่าด้วย
ไอ้เงินสิบกว่าล้านล้านเนี่ย เงินสิบเงินสิบกว่าล้านล้านเนี่ย ถ้าในประเทศที่ไม่มีคอร์รัปชันหรือไม่ถูกกล่าวหาว่าคอร์รัปชันเลยเนี่ย
ค่ะ
มันโอเคนะ แต่ถ้าเรายังมีตัวเลขการเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชัน ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศในโลกเราอยู่ที่ร้อยกว่าๆเนี่ยนะ เพราะนั้นเราก็ดูว่าการรั่วไหลของงบประมาณสิบสามล้านล้านเนี่ย ต่อสี่ปีเนี่ยต่อหนึ่งรัฐบาลเนี่ยมันคืออะไรมันคือรายได้ที่หายไป
ค่ะ
ถ้ามาหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ หนึ่งล้านกว่าๆแล้วนะล้านนะหนึ่งล้านล้าน เพราะฉะนั้นวันนี้ การแย่งชิงการเป็นรัฐบาลมันคือมันไม่ใช่เพื่อเข้ามาเป็นผู้บริหาร เพื่อมาจัดสรรนโยบายความเห็นต่างในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายอย่างที่เขาพูดหรือว่าเรามีนโยบายไม่ตรงกันอะไรเงี้ย มันละครหมด
อืม
จริงๆมันเรื่องการเข้ามา เข้ามาเพื่อจะมาเข้ามาสู่การจัดการเรื่องบริหารจัดจัดซื้อจัดจ้างเป็นหลัก
อืม
ตอนนี้มาเมื่อรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมาอยู่สักพักหนึ่งก็จะทะเลาะกัน ก็จะกล่าวหากันซึ่งกันและกันวันนี้คนนี้อยู่ข้างล่าง ก็ด่าคนข้างบนว่าคอร์รัปชัน ข้างบนก็แก้ตัวมา แล้วยกมือตัดสินคนข้างบนก็ชนะเพราะอะไร เพราะว่ามีเสียงมากกว่า การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือไม่เคยเกิดผลในทางการในเรื่องการป้องกันประโยชน์ชาติ มันเป็นการต่อสู้กันเพื่อจะเอาชนะคาคาในเรื่องการจะเข้าไปเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็น พอวันนี้ ฝั่งหนึ่งได้เป็นรัฐบาล ก็มาจัดแจงตั้งคอรมอไปคนนี้ไปนั่งกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ตั้งกันเจ็ดกระทรวงใหญ่ เอ บี ซี ดี อะไรว่ากันไป คนที่ตอบคนที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่มีเสียงในสภา ก็ต้องไปก่อวอร์ด ไปหารือไปพูดเออปรับทุกข์ผูกมิตรร่วมคิดจะตั้งกับพวกฝ่ายค้าน แล้วก็ไปก่อวอร์ดกันหาเรื่องที่จะมาเอ่อไม่เห็นด้วยในเรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณรายจ่ายต่างๆ ถ้าเผื่อรัฐบาลไปแพ้งบประมาณพวกนี้ ก็ต้องต้องลาออก หรือเลือกตั้งใหม่ หรือว่ายังไม่มีเรื่องนี้ถึงปลายถึงปีปีหนึ่งก็ต้องมีไม่ไว้วางใจ ก็มีการโหวตกันไปฝั่งที่ขาดผลประโยชน์อยู่ก็ไปคุยกับฝ่ายพรรคฝ่ายค้านว่า ถ้าเรายกพวกเราออกมาอยู่กับคุณเนี่ย เราจะได้เป็นกระทรวงไหน พรรคนั้นก็บอกเอาไปเลยมาตามนี้ตามนั้นเรายกเอาไปเลยอ่ะกระทรวงนี้ก็ได้กระทรวงนี้กระทรวงเอเอดีๆคุณเอาไปเลย เราขอแค่เดียวล้มแล้วให้ได้ ก็อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาในยุคของคุณอภิสิทธิ์ นะ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอนนั้นก็คือยังไงก็ได้พรรคเล็กเข้ามาทีหลังแต่ก็ดูกระทรวงใหญ่ อันนั้นคือการสมยอมยอมรับอำนาจยอมรับเพื่อจะให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาล มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิต ของการเมืองไทย ยังไม่มียังไม่เคยมีการแก้ไขทั้งนี้เลยเพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวพรรคการเมือง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวรัฐบาลปัญหาอยู่ที่ว่า วิธีการได้มาซึ่ง วิธีการใช้จ่ายเงินของประเทศเนี่ย มันไปมันไปอยู่กับอำนาจรัฐ มากเกินไป
ค่ะ
นะสำนักงบประมาณก็เมื่อก่อนก็ไปอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรีเงี้ย ก็จะมีงบกลางจำนวนมหาศาลในกันไว้ก่อน นายกจริงๆก็ไม่มี ส่วนใหญ่ก็จะไม่ กระทรวงทบวงกรมต่างๆก็เข้าไปทำงานครับนายกก็แค่เป็นส่วนการบัญชาการ ไม่ใช่ส่วนต้องไปรบ แต่วันนี้ กองบัญชาการใหญ่ก็ต้องเอาเข้ามาว่าเป็นงบกลางให้มากที่สุดเพื่อตัวเองจะได้มีงบประมาณด้วย นะ แล้วก็พอ พอแบ่งงานก็ไปตามกระทรวงก็เหมือนแบ่งเค้กอ่าเค้กนี่ที่ของคุณเค้กนี่ของคุณ เอ่อเหมือนแบ่งไก่ อกไก่ของเราน่องไก่ของเขาแย่งกันไปจนบางคนได้ตีนไก่ปีกไก่ก็ว่าไปอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางจะยุติความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศนี้ได้เลย ไม่ว่าจะวันไหนเวลาไหนเวลาใดไม่ว่าวิธีการแบบไหนนอกจากเราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ย ให้มัน ให้มันแปลกไปจากตรงนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันควรเป็นยังไงหรือเอาจากแบบอย่างของประเทศไหน แต่ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าผมเป็นอุ๋งอิงหรือเป็น คนที่บอกอุ๋งอิงได้ว่า ทำไมเธอถึงถูกด่ากันแบบมามาในระนาดทุกวันนี้ทุกทุกตอน ก็ให้อุ๋งอิงตอบกับสังคมนี่ว่า อุ๋งอิงก็กลับไปย้อนดูตั้งแต่นายกคนที่หนึ่งท่านพญามโนปกรณ์นิติธาดาจนถึงนายกรัฐมนตรีคนนี้ ยังไม่มีใครไม่ถูกด่าเลยค่ะ
อืม
แม้ทั้งคุณเปรมที่ว่าดี รุ่งโรจน์ชัชวาล หรือเจ้าคุณชวน นะก็ถูกด่าแบบดีหมดเหมือนกันหมดเพราะนั้นอุ๋งอิงไม่ได้แปลกใจอะไรเลยกับสิ่งที่อุ๋งอิงก็ได้รับอยู่วันนี้
ค่ะ
แม้ทั้งคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ก็โดนเหมือนกัน
หนักมาก
นะแล้วก็หนักมากเหมือนกันใครๆก็ไม่เห็นมีใครรอดสักคน
ใช่ คุณอภิสิทธิ์ยังโดน
แล้วคน นะแล้วคนที่ด่าก็คนหน้าเดิมหมดส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนรุ่นแต่รุ่นเปลี่ยนน้อยกว่ารัฐบาลอีก นะบางคนอยู่จนเจ็ดแปดแปดสิบแล้วก็ยังด่าอยู่ด่าตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ท่านเคยชมรัฐบาลไหนให้สักครั้งไหม ที่ท่านไม่ด่ามีรัฐบาลไหนไม่ทำผิดในสายตาของท่านมั่ง
อืม อืม
นะท่านสื่อทั้งหลายแหล่
ค่ะ
นะก็ต้องไปถามกันดูว่าวันนี้ตั้งหน้าตั้งตาบริโภคคำด่ากันมาอย่างเดียวแจกจ่ายมา เคยเว้นใครบ้างคะ สามสิบเอ็ดปีตั้งแต่หนูยังไม่เกิดจนหนูมีเป็นนายกแล้วเนี่ย หรือวันต่อไป ถ้าอย่างเป็นเรื่องปกติในประเทศนี้
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร นะเพราะนั้นวันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สื่อชอบทำก็คือเอาหมอดูมาใช้งาน
อืม
ต้องเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็หมอดูเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นนักข่าวมาตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งสองหรือหนึ่งหนึ่งเนี่ยจนถึงวันนี้ หกแปดเนี่ย ไม่มีปีไหนที่นักเอ่อพวกหมอดูบอกว่า ปีนี้เป็นปีรุ่งเรืองนะประเทศชาติจะสงบรัฐบาลจะอยู่ยืดอยู่ยาวจะไม่มีดาวนู้นดาวนี้เข้ามาพักหน้าถอยหลัง จะไม่มีดาวอังคารเข้ามาเคลื่อนทำมุมกับอันนู้นอันนี้ก็กลายเป็นเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารอะไรอีกยังไม่เคยมีสักปีนึงที่จะพ้นจากเรื่องนี้เลย คือการหายนะของชาติภายใต้น้ำลายทุกหยดเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากในประเทศนี้
ค่ะ
นะ เพราะนั้นเนี่ยผมว่าถามว่าครับปีหน้าเป็นไงมันก็เป็นเหมือนทุกปีครับก็ด่ากันไปถ้าเปลี่ยนแปลงได้ล้มล้างได้ก็ล้มล้างกันไป นะ
อืม
เออเราก็มันก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอด แม้ทั้งปีนี้ ถ้าถามว่าแล้วปีหน้าจะดีกว่าปีนี้ไหม ก็ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้แน่ปีเอ่อปีหน้าต้องดีปีนี้เพราะปีนี้มันผ่านเรื่องที่มันสาหัสสากรรจ์มามากที่สุดแล้วเขายังอยู่ได้
เช่นอะไรเหรอคะ ที่บอกว่าผ่าน
ก็ก็บอกกับทักษิณจะไปแต่วันนู้นวันนี้วันนั้นวันนี้ตั้งแต่สิงหามานะจะติดคุกต่อไม่ติดต้องติดคุกต่อมาจนมาอุ๋งมาอะไรมามาเศรษฐามา
อืม อืม
รัฐบาลต้องล้มเดือนนั้นเลยผมก็บอกไม่ล้ม ไม่ล้มไม่ล้ม
อืม อืม
ยังไงก็ยังไม่ล้ม
อา
ผมก็ยืนยันมาถึงวันนี้ ก็ไม่ไม่ก็ว่ายังยืนยันไม่ล้มและฉันบอกว่าเดือนหน้าก็ไม่ล้มมกราก็ไม่ล้มมีกุมภาก็ไม่ล้ม
บางคนระบุเลยว่า กลางปีหน้าเนี่ยรัฐบาลนี้
ไอ้คนระบุนี่ก็เคยระบุเมื่อต้นเดือนตุลามาแล้ว <laughs> ก็เคยระบุเมื่อเดือนตุลาสิงหาตุลาวิธีการระบุว่ามีรายการล้มทุกเดือนน่ะนะ จากเคสนั้นเคสนี้จากเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องชั้นสิบสี่เรื่องชั้นสิบสามอะไรก็ว่ากันไปนะจากเรื่องคดีนู้นคดีนี้จากหนึ่งหนึ่งสองอะไรก็ว่ากันไปเขาก็อยู่มาตลอดผมก็บอกเขาอยู่ไง
อืม อืม อือฮึ
เขาต้องอยู่ตรงนี้แต่นี้ผมก็วันบางบางคนก็เขียนไปใน ติ๊กต็อก ผมก็บอกว่าพวกคุณน่ะ มีเขี้ยวเล็บหมดอ่ะเสือสิงห์กระทิงแรดนี่เป็นสัตว์ชั้นสูงนะ นะ มีมีเขามีงากันเป็นสัตว์ชั้นสูงผมไม่ได้พูดถึงสัตว์เลื้อยคลานนะ คุณก็มีเขี้ยวมีเล็บกันหมดฝาพาดโอเป็นสัตว์มีพลังมาก แต่ถ้าคุณจะมีฤทธิ์เดชจริงๆเนี่ยคุณต้องไปอยู่ในในป่าโจจริง ในทุ่งหญ้าซาฟารี ในป่าเขาเขียวเขาใหญ่อะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณอยู่ในสวนสัตว์ มันก็แค่นั้นเอง
อืม ก็เหมือนเป็น
คุณจะเป็นหมีเป็นช้างเป็นเสือเป็นอะไร ถ้าคุณอยู่ในสวนสัตว์คุณก็มีฤทธิ์เท่านั้นแหละเท่าที่กรงมันอยู่หากขังให้คุณอยู่ คุณเคยแหกกรงกันไหมล่ะ
แหกไม่ได้นะคะ
อ้าวคุณเคยแหกกรงขังคุณไหม แล้วก็อยู่กันอย่างนี้มาตั้งร้อยจะร้อยปีภายอีกไม่กี่เดือนแล้วก็อีกจะร้อยปีแล้วเนี่ย คุณก็อยู่ภายใต้กรงเล็บของการปฏิวัติรัฐประหาร พอเข้ามาทีเสร็จพวกคุณก็จัดระเบียบกันใหม่คุณก็ไปอยู่กับเขาต่ออพอเขาเริ่มมีปัญหาอยู่ไม่ได้คุณก็กลับมาเป็นตัวตนของคุณเองแล้วคุณก็ทำหน้าที่อย่างเก่าก็คือกัดกันต่อไป แย่งกันต่อไปบริโภคกันต่อไปประเทศก็จนลงเล็กลงเล็กลงเล็กลงประเทศเคยมั่งคั่งมั่งมีมหาศาลก็วันนี้กลายเป็นยากจนคนเคยมีงานทำวันนี้ก็ไร้งานทำเพราะอะไรเพราะพวกคุณ กองทัพมาทีไรแต่ประชาชนดีใจทุกทีนะ คิดว่าจะมาเปลี่ยนแปลงแต่หลังจากนั้นประชาชนก็ต้องด่าต่อเพราะว่าเองก็ไปสมหัวกัน
อืม
ไปปรองดองกัน แล้วก็ไปแบ่งงานกันอีก แล้วคุณก็รวยเหมือนเดิมรวยขึ้นทหารมาก็รวยเป็นรุ่นรุ่นไป รุ่นนี้มาหกสิบเกษียณหายไปแป๊บหนึ่ง คนใหม่ก็มา พวกคนที่อยู่ต่อคือนักบริโภคถาวรก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ถาวร นะเป็นกันมาห้าปีสิบปียี่สิบปีเป็นกันมาเกือบทุกกระทรวงกระบวงกรมก็อยู่กันตรงนี้ มันเป็นวัฏฏะแห่งความชั่วร้าย ทางการเมือง ที่ครอบครองประเทศนี้มาเกือบร้อยปีแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะบอกว่าปีนี้ปีหน้ามันก็จะมีคำถามนี้อีกแต่ถ้าคุณย้อนกลับไปดูเมื่อสามสี่ปีแล้วมันก็ถามคำถามนี้ไอ้หมอดูคนนี้ก็พูดอย่างนี้อีก
อืม
ไอ้กูรูคนนี้ก็พูดอย่างนี้อีก มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยในประเทศนี้ ทุกอย่างซ้ำซากจำเจ
อืม
แล้วก็ พอไปเป็นรัฐบาลก็ต้องคอยป้องกันไม่ให้เขามาหามาขุดค้นเจอว่าเราเรากินอะไรมั่ง อย่างวันนี้ครับการเข้ามาวันนี้ปั๊บ ความจริงก็เป็นคอรมอที่ต้องถือว่ารวยสุดๆงานเลี้ยงกันก็กินไวน์กันแบบขวดละแสนกันไปแล้วมีเครื่องบินส่วนตัวบินกันล่อนไปหมดนะ
อืม
แต่ชาวบ้านอยู่ไหนอ่ะ ชาวบ้านจนลงไปไง ไอ้วันนี้เงินสดไม่มีก็ให้ไฟฟ้าเนี่ยคอยขูดรีดเขาตัดไฟตัดไฟตัดไฟดอกเบี้ยก็เก็บ ดอกเบี้ยก็เก็บ ค่าไฟก็แพง
น้ำมันก็แพง
น้ำมันก็แพง เงินทองก็หาไม่ได้ชาวบ้านทำมาหากินก็หาลำบาก แต่มีหน้าที่เดียวคือตัดเก็บเก็บเงินเข้าไปรัฐบาลไอ้นี่มันประเทศของใคร ประเทศของคุณเป็นผู้ปกครองประเทศของผมเป็นผู้ถูกปกครองกันเหรอ รัฐบาลก็ไม่เข้ามาไม่เข้ามานั่งจัดการก็ไปไปไปมาก็จะตั้งจับเรื่องไฟทุกคนก็รู้หมดว่าเรื่องไฟจะเป็นยังไง ไฟสำรองมันมีมากกว่าความเป็นจริงไหมเมื่อก่อนยังพูดกันอยู่ไฟสำรองมีมากกว่าความเป็นจริงต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอไปไอ้เหมืองแม่เมาะ ถูกคุณพีรพันธ์เขาบอกให้เบรกหยุดก่อนเอ้ยถ้าเบรกหยุดไฟฟ้าขาดแคลนเอ้าได้สำรองไว้สิบห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนวะ มันคือปิดเรื่องหนึ่งไปเรื่องหนึ่งเพื่อจะหาทาง ทำอะไรพวกนี้เท่านั้น ยังไม่ได้ยินคุณทักษิณ พูดเรื่องการจัดการเรื่องคอร์รัปชันสักที
แต่ว่าล่าสุดเห็นวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งเป็นคุณอิงนะคะ ที่บอกว่าจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอ่าทำนองประมาณนี้ จะเอาจริงเอาจังนะคะ เดี๋ยวเปิดดูแป๊บหนึ่งนะ เพื่อความชัดเจน อ่านี่ นายกเอาจริง ปราบสารพัดโกง เรียกมาประชุมกำกับเข้มอ่า อันนี้เป็นการพาดหัวของไทยรัฐในเช้านี้ค่ะ
แค่ บอกว่าอยากทำ ชาวบ้านก็ดีใจละ แค่บอกว่าอยากทำ แค่คิดว่าจะทำ ชาวบ้านก็มีความสุขแล้ว ถ้าได้ทำมั่งจะสุขยิ่งกว่า และถ้าทำจริงจะสุขที่สุด แล้วเคยเป็นนายกไปเลย ขอให้องค์หญิงทำตรงนี้ให้ได้แล้วกัน
อืม
ทำให้ได้แล้วกัน ทำให้ได้งานแรกคือค่าไฟก่อน
อืม
งานต่อไปก็คือโครงการต่างๆ ทำไมมันต้องกระจุกกันอยู่ทำไมบนทางด่วนไปบางไปอีไปโคราชต้องเป็นนายคนนี้ พอบอกชื่อมา โอเครู้จักกันหมด ทำไมทางด่วนไป เมืองกาญ ต้องเป็นคนชุดนี้ที่เป็นเจ้าของ ทำไมต้องเป็นสัตว์เหล่านี้ เขาแบ่งปันกันแบบน่าเกลียดน่ากลัว แล้ววันถ้าอุ๋งอิงบอกอยากทำ ผมหนุนเลย อุ๋งอิงไม่ต้องไปกลัวใครด่าไม่มีใครไม่ถูกด่า
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าเป็นอะไรนะ โพยเหรอ
นายก
และรัฐบาล
นายก
อะไร
นายกนางอะไรนะ นายกโพย
แล้วมีใคร ก็โพยก็โพยเลย
อืม
ก็มีใครก็ถูกด่าทุกคนมีใครเคยเป็นนายกในดวงใจมั่ง
อ๋ออ๋อแพทองโพยค่ะชื่อ
โอเคโอเคตามนั้นไม่เป็นไรน้องน้อง
แต่แต่คุณอิงก็บอกว่าต้องเป็นแพทองแพทแม่ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้โพย
เออ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงเขาหรอกเขาจะว่าไงก็ปล่อยเขาไปพูดไป ยิ่งพูดมากยิ่งมากเรื่อง ก็บอกว่า เอออิงก็ไปดูมาหมดแล้วนะ จนนายกที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย จนถึงคนนี้นะ ก็ถูกด่าทุกคน ยังไม่มี ยังไม่มี ใครก็ตามที่ไปพูดถึงรัฐบาลไหนในทางที่เป็นบวกสิแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องขำๆกันไป ก็เมื่อเป็นโพยก็พยายามจะไม่โพยละ
อื
นะเพราะว่าเราก็เพิ่งอายุเท่านี้เอง
ม
เราก็เป็นสภาพแค่นี้เอง เราก็เป็นนายกแต่เราต้องการทำดีแล้วก็จะทำดีให้ได้ ไม่ต้องไปพูดมาก ไม่ต้องพูดมันไม่มีความมันไม่มีสาระแก่นสารในการจะพูดเพราะเขาฟัง เขาไม่ได้อยากฟังเรื่องที่คุณอยากพูด เขาอยากฟังเรื่องที่เขาอยากถามแล้วอยากได้คำตอบที่มันทำให้เขาไปทำพาดหัวได้ ถ้าให้คำตอบที่ไม่ทำพาดหัวไม่ได้เขาก็ไม่มีความสุขเหมือนกัน
เอานี่ไงคะพาดหัวได้เลยบอกอิงสวนแพทองแผด
ก็นี่ไงก็ไม่จำเป็นอย่าไปต่อล้อต่อเถียงว่าไม่มันไม่เรียกว่าไม่จบหรอก งานของคุณคือการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ งานของคุณคือการได้รับ ความไว้วางใจจากรัฐสภา งานของคุณได้รับการโปรดเกล้าจากพระบาทเจ้าอยู่หัวให้เป็นนายกรัฐมนตรีอำนาจนายกรัฐมนตรีหนึ่งสองสามสี่ห้ามันถูกเรียงไว้ชัดเจนละ คุณอ่านตามนั้นแล้วกันแล้วทำตามนั้นอย่าไปสนใจปิดหูซะ เปิดแต่ตาอ่านหนังสือ ปากปิดให้สนิทใช้มือทำงานให้หนัก
อืม
นะในปีหน้าเป็นงูเล็กอย่าเป็นงูใหญ่ งูใหญ่
ค่ะ
ก็คันเศรษฐาตัวใหญ่ไปแล้วงูใหญ่นี่งูเล็ก ก็ให้เป็นงูเห่าซะเพราะงูใหญ่งูใหญ่ งูใหญ่เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะรัดเก่งแต่ไม่มีพิษ
อื
ไอ้งูมีพิษนี่คืองูเล็กส่วนใหญ่เป็นงูที่แพ้ที่มีพิษมากที่สุดในโลกก็จะไม่ใช่งูตัวใหญ่มากมาย
ม อืม
เพราะนั้นเป็นงูพิษแล้วใช้พิษมันเนี่ยขจัดสัตว์ตัวแรกที่กัดกินประเทศนี้อยู่
อืม
สัตว์ตัวเดียวที่ทำให้ประเทศนี้ยากจนนั่นคือสัตว์คอร์รัปชัน
อืม ทีนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นงูเห่า แล้วภูมิใจไทยเป็นงูหางกระดิ่งจะอยู่กันได้ไหมคะ <laughs>
พวกเขาจำเป็นต้องอยู่ฝั่งรัฐบาล
อืม
ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน เมื่อเพราะนั้นเมื่อไหร่ได้เป็นรัฐบาล จำยอมทุกเรื่อง
อืม
ก็สมัยคุณอภิสิทธิ์อยากเป็นรัฐบาล ฝั่งนี้ก็ได้เป็นรัฐมนตรีคมนาคมคมมหาดไทยไง นี่คือวิสัยทัศน์ นี่คือเข็มทิศ ของนักการเมืองไทยที่ชี้ไปแค่ทิศเดียวเท่านั้นเองแล้วมันไม่ใช่ทิศเหนือ
อืม
มันไม่ใช่ทิศเหนือทิศเดียวมันทุกทิศตรงไหนก็ได้ที่ทำให้ไปสู่ความมั่งคั่งมั่งมีในฐานะของตัวเองเราไม่เห็นเหรอสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ฉะเชิงเทรา
อืม
เตรียมการจะไปลงนายกอบจ ขนเงินกันไปยี่สิบสามสิบล้านพูดถึงยี่สิบสามสิบล้าน กกตอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ได้ยินอ่ะ
อืม
แล้วก็ที่เขาพูดกันทั้งเมืองตอนเลือกตั้งครั้งหลายครั้งมาแล้วเนี่ย อยู่ไหน
อืม
ตอนเลือกตั้งสวอยู่ไหนอ่ะเขาคุยกันเรื่องอะไรมั่งอ่ะแล้วกกตไปไหนมีไว้ทำไม
ใช่ค่ะ อืม แล้วก็ไปจับอะไรที่แบบอย่างเช่นพรรคประชาชนแจ้งงบหาเสียงคลาดเคลื่อนอะไรแบบนี้ค่ะแต่ไอ้ใหญ่ๆเนี่ยที่เห็นหลักฐานชัดๆเนี่ย
อืม หน้าที่โดยตรงของกกตคือจัดการเลือกตั้งให้ใสสะอาด ไม่ค่อยไปคอยจับผิดยุ้มหยิมไปหมด
อืม
หรือว่า แล้วแต่กกตจังหวัด ผมก็ผมก็เห็นว่ากกตจังหวัดก็ไปตีก๊อฟกับกับนักการเมืองอยู่ก็นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันกินไวน์โต๊ะเดียวกันอยู่แล้วจะเอาความเป็นธรรมไปตรงไหน
อืม อืม
ก็คุณกินไวน์กันอยู่คุณจะไปฆ่าเขาลงอ่ะ แล้วเขาเป็นคนจ่ายค่าไวน์หรือเปล่าหรือคุณเป็นคนจ่าย ถ้าคุณจ่ายค่าไวน์คุณก็ผิดเขากินไวน์เขาคุณก็ผิดกฎหมายบอกอย่างนั้นแต่คุณก็ทำกันอยู่ทุกวัน
ค่ะ
ทุกแห่งเกือบทุกประเทศทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้ การเมืองปีนี้ปีหน้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก
อืม
เพราะว่ามันไม่เปลี่ยนมาแล้วเกือบร้อยปี ปีนี้ก็ เราเปลี่ยนกันมีมามาปีเจ็ดห้าปีนี้เป็นหกแปด อีกเจ็ดปีครับครบร้อยจากปีเจ็ดห้าแต่ขอโทษไม่มีอะไรแตกต่างเลยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้การปฏิวัติรัฐประหารวันนี้ก็พูดถึงอีกจะมีปฏิวัติไอ้ของคนหนึ่งมา มันจะเป็นอย่างนี้แล้วจะมีนี่งี้ขึ้นมาจะมีนั่นจะมีทหารขึ้นมานั่นอย่างนี้คนจะมีอย่างท่านประยุทธ์ประยุทธ์อะไรว่าเข้าไป โอ้
<chuckles>
ไม่ไหว
อืม
ไม่ไหวประเทศนี้ มันจำเป็นต้องมีการ รื้อกันแบบมหาศาล
อืม
แล้วคนที่รื้อก็ต้องเป็นผู้ปกครองสูงสุด
ค่ะ
ต้องทำหน้าที่อย่างนั้นคุณก็ไม่วันที่จะทำให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงได้
อืม นะ